สวัสดีค่ะ ตุ้ยเดลนีรุ่งเรืองผล กรรมการผู้จัดการบริษัท Darvid Property Service ค่ะ วันนี้เรามาคุยกันในเรื่องของสถาบันการเงินทำไมต้องใช้บริษัทนายหน้าขายทรัพย์ให้ค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามีคำตอบค่ะ ค่ะ ทรัพย์สถาบันการเงินนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์เพื่อการลงทุนประเภทพวกโรงงานอุตสาหกรรมหรือที่ดินเปล่า แต่ที่มีเยอะมากๆเลยเนี่ยเป็นทรัพย์เพื่ออยู่อาศัยค่ะ สถาบันการเงินในอดีตอาจจะมีการบริหารจัดการเอง เช่นมีทีมงานในเรื่องของงานการตลาดงานขาย ซึ่งเป็นพนักงานประจำของแบงก์ แต่ตอนนี้นโยบายของแบงก์เนี่ยน่าจะเป็นลักษณะการตัดงานให้บริษัทนายหน้าอสังหาริมทรัพย์มาช่วยงานขายค่ะ คุณสมบัติของนายหน้าที่จะเข้าไปทำงานกับสถาบันการเงินนะคะ ก็คือนายหน้าควรจะจดเป็นรูปนิติบุคคลค่ะ เพราะว่าด้วยเกณฑ์ของแบงก์ชาติก็เป็นลักษณะว่าแบงก์เนี่ยจะต้องทำงานกับ บี ทู บี นั่นคือสถาบันการเงินกับบริษัทของบริษัทนายหน้านะคะ ถ้าในกรณีที่เป็นบุคคลธรรมดาเนี่ยอาจจะในบางสถาบันเนี่ยอาจจะไม่เข้าเงื่อนไขนะคะ เพราะว่ามีการเซ็นสัญญาแต่งตั้งกันอย่างเป็นทางการ ซึ่งในการทำงานเนี่ยการทำสัญญาแต่งตั้งเนี่ยมันจะเป็นสองรูปแบบนะคะ รูปแบบแรกก็คือรูปแบบสัญญาแต่งตั้งแบบ เฉพาะ นั่นคือ exclusive listing นะคะ นั่นมีการทรายกันระหว่างบริษัทกับบริษัท แล้วก็มีอีกลักษณะหนึ่งนั่นคือเป็นลักษณะ open listing นั่นคือแบงก์สามารถที่จะขายได้ด้วย แล้วก็บริษัทนายหน้าเข้ามาร่วมช่วยขายค่ะ ที่แบงก์ให้บริษัทนายหน้าเข้าไปดูแลเรื่องงานขายและงานการตลาดเนี่ย ส่วนหนึ่งเกิดจากทรัพย์ที่มีปริมาณมาก เพราะนั้นเนี่ยในเรื่องของบ้านเพื่อที่อยู่อาศัยเนี่ยเป็นทรัพย์ที่ลงรายละเอียดเยอะ เช่นในเรื่องของการทำงาน ในวันหยุดลูกค้าต้องการชมบ้าน เพราะนั้นเนี่ยถ้าใช้บริษัทนายหน้าเนี่ยบริษัทนายหน้าจะมีความพร้อมในเรื่องของการพาชม ในเรื่องของการประสานงานต่างๆ น่าจะมีความสะดวกและคล่องตัวมากกว่าแบงค์ที่ทำเองค่ะ ข้อดีของการที่สถาบันการเงินเนี่ยใช้บริษัทนายหน้าทำงานให้นะคะ นั่นคือบริษัทนายหน้าเนี่ยเขาจะมีในเรื่องของฐานลูกค้าที่มีความต้องการซื้ออยู่ในมือ กับข้อที่สองนั่นคือในเรื่องของการทำงานที่มีเครือข่ายค่ะ อย่างบริษัท Darvid Property ของเราเนี่ยเราอยู่ในสมาคมนายหน้า เพราะฉะนั้นทรัพย์ที่ได้มาเนี่ยนอกจากฐานลูกค้าแล้วเนี่ยเราก็จะมีในเรื่องของเครือข่ายในการทำงานของเรา เช่น บริษัทนายหน้าที่อยู่ในสมาคมนายหน้า ซึ่งตอนนี้มีอยู่ สองพัน กว่าราย ข้อดีของนายหน้าที่มีทักษะในการขายนะคะ นั่นคือนายหน้าได้ถูกการอบรมในเรื่องของ process ของการทำงานกับผู้ซื้อ และนายหน้าเนี่ยที่สำคัญคือเขามีประสบการณ์ประสบการณ์ในการที่จะแก้ปัญหาให้กับผู้จะซื้อ ซึ่งนายหน้าจะวิเคราะห์ว่าผู้จะซื้อแต่ละคนที่เข้ามาเนี่ยเขามีความต้องการซื้อละ แต่สิ่งที่ผู้ซื้อไม่สามารถซื้อได้นั่นคืออะไร เราพวกเราเนี่ยจะเป็นคนคอยช่วยเขาว่าเขาควรจะเดินตาม หนึ่ง สอง สาม เพื่อที่จะให้เขาสามารถที่จะเป็นเจ้าของบ้านได้ ข้อดีของสถาบันการเงินที่ใช้บริษัทนายหน้าอสังหาริมทรัพย์มืออาชีพมาขายนะคะ นั่นคือเป็นการลดต้นทุนของแบงก์ ซึ่งในการทำงานด้วยกันเนี่ยนายหน้าจะมีรายได้ต่อเมื่อมีการจบการขาย ซึ่งเป็นเกณฑ์มาตรฐานของสมาคม ค่าค่าใช้จ่ายต่างๆ เช่นในเรื่องของค่าการตลาด ค่าบุคลากร เอ่อ ค่าเดินทางทั้งหลาย อันเนี้ยทางแบงก์เนี่ยไม่ต้องรับภาระเลย นั่นคือเป็นหน้าที่ของนายหน้าที่ต้องดูแลผู้ซื้ออยู่แล้วค่ะ สถาบันการเงินที่จะเลือกคัดเลือกบริษัทเข้าไปร่วมงานด้วยเหมือนบริษัทเอาท์ซอร์สอะค่ะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยสถาบันการเงินจะใช้บริษัทกฎหมาย นั่นคือนั่นคือดูแลในเรื่องของเอ่อลูกหนี้ต่างๆอะไรเงี้ยนะคะ แต่บริษัทนายหน้าเนี่ยแบงก์จะคัดเลือกพอสมควร ซึ่งด้วยวิชาชีพนายหน้าเนี่ยไม่มีพรบ เพราะฉะนั้นเนี่ยแบงก์จะคัดกรองในทีมงานที่จะเข้ามาเป็นเอาท์ซอร์สของแบงก์ สิ่งที่แบงก์มองอันดับแรกนั่นคือควรจะจดเป็นนิติบุคคล แล้วก็ทีมงานมีความเข้าใจในเรื่องของแบงก์ไหม เช่น คุณพร้อมที่จะเช็คประวัติในเรื่องของคดีล้ม เช็คเรื่องประวัติคดีอาชญากรรมไหม เหมือนเราเป็นหนึ่งในคนทำงานของแบงก์อะค่ะ เป็นพนักงานแบงก์อะค่ะ ก็วันนี้เราได้มาคุยกันในเรื่องของทำไมสถาบันการเงินถึงต้องใช้บริษัทนายหน้านะคะ ในครั้งต่อไปเดี๋ยวเรามาดูกันว่าขั้นตอนในการทำงานของนายหน้าที่ทำให้กับแบงก์น่ะเป็นอย่างไรบ้าง ไปพบกันครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ